พิเทพรักษาเทวดาคุ้มครองเอ้ย ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิ
เอ้า อาจจะได้ อยากจะโยมไป เอาข้าวเหนียวไป
ปวดขาเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ ไอ้เข่าที่ว่า
ต้องมาบ่อยๆ
ดีนะยังนั่งพื้นได้หน่อยเดี๋ยวนี้ คุกเข่าถนัดก็ล่ะพี่ต้อย ก็นี่ล่ะ ข้ออันนี้แล้วมันอันนี้ไง
Ikke nu, skat. Vent lidt. Ja. Ja, ja. Ikke nu.
ขอบคุณจ้า
Ja, ikke nu.
วาง ถอย ถอยวาง มือใคร มือใครมา เอามือออก ห้ามจับอีก
ถอยได้แต่ลุกไม่ได้
นั่นแหละ หลวงพ่อพิจารณาอาหาร พอพิจารณาเสร็จก็เป็นของโยมแล้วครับเนี่ย อาหารเนี่ยเลี้ยงพระเทิงวัดก็ พระมีองค์เดียวเนาะ พระร้อยหนึ่งฉันมาหมด
องค์เดียว
หลวงพ่ออย่าลืมชีกับพราหมณ์
จ้า แม่ชีกับพราหมณ์นะคะ
เออ แม่ชีกับพราหมณ์อะ
หลวงพ่อ
แม่ชี
จ้า จ้า
เอา
ซื้อเก๊หลวงพ่อ ซื้อเก๊หลวงพ่อ
เดี๋ยวเชิญเนาะ
หลวงพ่อลืมชีกับพราหมณ์ไม่ได้ดิ
มีได้หลวงพ่อ
โอ้ย
มี
หลวงพ่อ
จาหรือยังคะ
หลวงพ่อเห็นญาติโยมเยอะลืมชี
เออ ลืมแบบว่าปลื้มอะนะ ปลื้มลืมชีกับพราหมณ์เลยนะเนี่ย
ลืมชีกับพราหมณ์เลย
โอ้
ปลาหมึกแห้งนำแน่เด้อจ้า
ปลาหมึกแห้ง
แกงปลาหมึกแห้งจวดมื้อเช้านี่
โอ้ จวดเลยครับ
จ้า
เป็นตาแซ่บจังล่ะ
เป็นตาแซ่บ
ปลาหมึกแห้งกินกับซุปมะเขือ
โอ้
อยากให้ทำฉันอยากให้ดู
ถัดไปก็แกงเห็ดจ้า
แกงเห็ดจ้า ที่ว่าโยมแบบว่า
โยมแบบแบ่งไปให้อยู่เด้ แบ่งไปให้มัน
แกงเห็ดเนี่ย
เอจ้า แกงเห็ดสารคาม
แกงเห็ด สารคาม
แกงเห็ดสารคาม อัน
น้องกลับสาร
ปลาหมึกกับสารคามคือกัน
แม่นบ่
เอ๊ะ เอ๊ะ อันเอาจานกับช้อน
จะไปดูดิ
วางไว้ให้เพิ่นอยู่พุ่นนะ อันเอ้หลอดก็ได้หลอด
จ้าว่า
ตรงไหน
จาน
อ๋อ จาน
จานกับช้อน
จานกับช้อน
ไปวางไว้ตรงนู้น วางไว้หน้าไอ้พระอาจารย์น่ะ ตรงที่พระอาจารย์
ตรงที่พระอาจารย์นั่ง
เผื่อได้ใช้
กับช้อน
ไปพุ่นเลยล่ะ
ของหวานสาคูก็แซ่บแซ่บหวาน
แม่นบ่
จ้า
เอาไปทั้งถ้วยเลย
จ้า
โอ้ย มันตกไปข้างบนไป
นั่น
อ้าว แม่ขาว
เดี๋ยวให้แม่ขาวกับความก่อนค่ะ ไม่จะยกไปไอ้นี่เลย ยกไปเลยไหม หลวงพ่อ
จ้า อันนั้นยกไปเลย
ของหวานยกจัด ของหวานยกจัดที่เตรียมไว้จัดอ่ะ เอายกไปถวายท่านตรงโน้น แล้วก็
เนาะ ผลไม้อะเนาะ
ครับ ท่านจะรับอะไรก็ท่านพิจารณา
แล้วแต่เนาะ
หาที่โยกก่อนอะไร ไม่รู้ ไหนไก่ ไหนไก่ไหนเนื้อ ฮะ
พี่เจี๊ยบ ข้าวเหนียวอยู่ในกระติบจ้า
ได้แล้วค่ะ
ไหนไก่
ข้าวเหนียวม่วง
อันนี้หมู
เอาเหรอ
อันนี้เปล่าเนี่ยนะ อันนี้ป่ะ นี่ป่ะ
ใครทำเป็ดทำไก่มาบอกหน่อย สูตรไหน เพราะว่าผมกินนี่ไม่ได้ ผมกินหมูเนื้อไม่ได้นะ
ไก่ผัดขิง
เหรอ
ตรงไหนเนาะ ไก่ผัดขิงตรงไหนนะ
ไก่ อันแดงๆ นั่น
อัน เออ เนี่ย ไก่เห็ด
ทำเยอะไม่ได้พี่หน่อย ถือไปให้แน่ ปลาหมึกล่ะ
ปลาหมึกก็ว่าจะเอาอยู่ เมื่อกี้ก็จับบ่ทัน ใช้มือนะ
จ้า
เอาหมดอีก เอายกหมดไม่ได้หรอก เกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจ น่ากินหลายขนาด รับ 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 ไปรับพรก่อน
เออ นี่แก นี่แก นี่แก
หลวงปู่ทวด เอาเบิดแล้ว เบิดเลย แล้วเสียไปใส่มาอีก
ให้
หลวงปู่ทวดเด้อ
สาธุ
มาเข้าบูชาปีแรก
มาครับ แจก เหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ย มันสิอันไหนมันสิได้จืดไปหมด
เหยียบ
กุสลาสูปสัมปทา กุศล สิ่งที่เป็นกุศลทั้งหลาย คือความดีทั้งหลายเนี่ย ปสัมปทา หมายถึงว่าให้ประพฤติปฏิบัติกัน เพราะว่าอะไร ความดีทั้งหลายเราทำดีแล้วเราก็มีความสุข พระพุทธเจ้าให้ทำ เนี่ยที่ท่านสอนวันนี้ สัพพปาปัสสะอะกะระณัง กุสลาสูปสัมปทา กุศลทั้งหลาย อุปสัมปทา หมายถึงว่าให้เราประพฤติปฏิบัติ สจิตตปริโยทปนัง เอตัง พุทธานะสาสนัง สจิตตปริโยท มุมใดอยู่ใต้สมุทร อยู่คือบินขึ้นอยู่บนเหนือเมฆก็ตายคือเก่า เพราะว่าความตายอยู่ไส อยู่นำตัวเฮา หนีไปไสเฮาก็ตาย คันตัวมีตัวเฮาแล้วเฮาต้องตายเป็นธรรมดา อย่างว่าความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่าง ไผสิถางแหกฟ้าหนีได้ก็บ่มี พากันทำดีไว้ ต่อไปสิได้เพิ่ง อย่าไปทำชั่วไว้ ตายแล้วสิจองเวร ครุฑนาคน้ำ พญาใหญ่ยมพิบาล ถ้าเว้าเป็นภาษาอีสาน ทางอีสานเสียงเมขลาดวงลำ เพิ่นสิพาเฮาข้ามไปนิพพานให้มุ่งฟัง ให้พวกเฮาใจเที่ยงตั้ง นิพพานนั้นจึงเพื่อพอ อย่าไปกดเขาย่อ ย่อตัวให้ผิดฮีต ฮีตแบบบ้านโบราณเฒ่าอย่าไล่ อย่าสะไลลืมแก้วของแพงตั้งแต่ปู่ นี่ ของแพงตั้งแต่ปู่คือทานศีลภาวนา อย่าสะไลลืมแก้วของแพงตั้งแต่ปู่ คันอย่าไปไล่ลืมแก้วของแพงตั้งแต่ปู่ ของปู่เพิ่นให้ลืมแล้วบ่ฝันดี คันได้กินกะปิแล้วอย่าลืมคุณบั้งปลาแดก <laughs> อันโลกคนอีสานได้กินกะปิแล้วอย่าลืมคุณบั้งปลาแดก บัดว่าเฮาแตกบ้านยังสิได้ใส่กิน เพิ่นว่า วันนั้นหาเรือไว้หลายลำเฮียงท่า หาเรือไว้ หาสร้างบุญสร้างกุศลไว้นี่แหละ มาเข้าไว้หลายมื้อแขกสิโฮม หมายถึงว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาต้องจากโลกนี้ไปนะ แขกสิโฮมมาร่วมกัน บุญของเฮาสิมาโฮมกัน หาบุญไว้ <coughs> หลายลำ หาเรือไว้หลายลำเฮียงท่า มาเข้าไว้หลายมื้อแขกสิโฮม เทพรักษาเทวดา โอ้ย ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิ